สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผม boszup รถซิ่ง10บาทนะครับวันนี้ จะมารีวิวรถให้ดูสักคันหนึ่งนะครับเผื่อวัยรุ่นอยากได้รถไปใช้สักหนึ่งคันนะครับวัยรุ่นที่ ต้องการรถ ตอนนี้รถซิ่งที่รถซิ่ง10บาทนะครับมีให้เลือก มากมายเลยเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้นะครับมีรถจอด อยู่ประมาณสัก20นะครับมีอยู่ประมาณ20คันได้ผมจะเอารถผ่อนถูกๆมาฝากนะครับรถผ่อน 6,000 ฟรีดาวผ่อน 6,000 มีเครดิตออกรถ10บาทนะครับวันนี้จัดให้เลยกับคันนี้ Honda City นี่ 1.5V นะครับเกียร์ธรรมดาปี 13 ของแต่งก็พอประมาณนะครับรถซิ่งต้องมีก็คือฝาคาร์บอนใช่ไหมจัดทรงลงล้อ นี่ครับ ทรงดีมากคันนี้ใครเอาไปใช้ไม่ผิดหวังนะครับ นี่ฮะสีน้ำเงินแก้วทำใหม่นะครับตัวนี้หล่อๆคันนี้155ม้าเลยนะ ทำจาก Faststore นะครับรถซิ่งๆเลยคันนี้สวยจัด เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันดีกว่านะครับว่าคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างน่าขับไหมผ่อน 6,000 เองนะรถซิ่งตอนนี้นะครับอย่างแรกนะครับมาดูกันที่เครื่องยนต์คันนี้ได้เป็นเครื่อง L15 นี่ครับ มีเบรก ABS เรียบร้อยเครื่องคันนี้มีกำลังอัดแล้วทำกำลังอัดลูก73มิลมาเรียบร้อยเป็นเกียร์ธรรมดา นะครับแล้วก็จะมีแคมนะครับแคมเป็น BL นะครับ BL5 คลัตช์เนี่ยเป็นผ้าผสมหัวฉีด K2 E85 เรียบร้อย นะครับหัวเทียน NGK พวกกรองอะไรก็เป็น Data Tech นะครับกล่องก็ Data Tech เป็น Standalone V5 เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับเฮดทำคู่เรียบร้อย 2.5 กลางปลายครบเลยหล่อๆแรงๆรถมีทรงเรียบร้อยนะครับเอาไปหวดได้เลยมีงานรถซิ่งที่ไหนเนี่ยขับไปไม่มีอายเพื่อน นะครับเพราะว่ารถทำมาค่อนข้างที่จะจบนะครับรถจากรถซิ่ง10บาทเป็นมาตรฐานเดียวกับพี่อ้วน นะครับอ้วนรถซิ่งคัดโดยพี่อ้วนเองนะรถพวกนี้ใครที่เข้ามานะครับสามารถมาดูได้เลย สีคันนี้เป็นน้ำเงินแก้วนะครับเป็นสีซิ่งเลยน้ำเงินแก้วหล่อๆห้องเครื่องเก็บสวยๆนะครับ นี่ครับทำทั้งคันนะครับน้ำเงินทั้งคันเลยน้ำเงินหล่อๆเลยฮะฝาเป็นคาร์บอนมอนซ่า นี่ครับ ฝาเป็นมอนซ่าคาร์บอนแท้นะครับกิบกิบ มีรูระบายความร้อนตรงกลางเรียบร้อยนะครับจัดไปคันนี้ ส่วนล้อนะครับได้มาเป็นล้อ RE 30นี่ครับหล่อๆยาง R1R 195นะครับขอบ15ดอกเหลือเยอะเลยนะคันนี้ นี่ครับดูดอกยางนะครับดอกเหลือๆก็ขับยาวๆนะ <laughs> คันนี้ โช้คหน้าเนี่ยเป็นโช้คเดิมนะครับบอกทุกคนก่อนนะเดี๋ยวแบบนึงเห็นหรือเปล่ามันค่อนข้างที่จะลึกหน่อย อ่ะเห็นอยู่นะ นี่ฮะ โช้คเดิมเลยใหม่กิฟ นะครับ แต่ว่าทำ strut มาให้เรียบร้อยนะครับข้างหลังก็เหมือนกันนะทำ strut นะครับเป็นสปริง silver ข้างนอกนี่ตลอดเลย นี่ครับ ชื่อนี้นะครับไว้ใจได้เลย โลโก้เป็นเฮดแดงเรียบร้อยโอ้สวยๆเลย นี่ฮะท่อเป็น ปลายไทเท ชึบ นี่ นะฮะ นี่เลยเดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ ภายในคันนี้ก็เดิมๆนะครับไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะแยะเป็นเดิมๆสวยเลย หลังคานะครับไม่มีร่องรอยเรียกว่าสกปรก นะไม่มีร่องรอยความสกปรกแต่อย่างใด ชึบนะครับ นี่ฮะ ไมล์ไฟติดครบนะครับเลขไมล์130,000ไมล์แท้ไมล์เดิม วิทยุเดิมนะครับคันนี้รถซิ่ง แบบหมกๆ <laughs> เป็นรถบ้าน นะครับซิ่งแบบบ้านๆรถบ้านหมกๆผ่อน 6,000 นะครับใครหาอยู่ต้องคันนี้เลยรถซิ่งผ่อนถูกๆกระจกก็เป็นไฟฟ้าหมดแล้วเรียบร้อยตามแบบฉบับรถซิ่งนะครับแล้วก็ยังมีพวงมาลัย multifunction เกียร์กระปุกนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงกันนิดหน่อยฮะ โอ้ย นี่ครับเสียง พอประมาณนะครับ นี่ครับรถทำมาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ รู้เรื่องครับคันนี้ พอประมาณหนวกหูชาวบ้านเขานิดหน่อยนะครับลั่นๆแน่นๆกันไปอ่ะคันนี้ใครอยากรู้ราคาแล้ว ใครอยากรู้ราคาแล้วบ้างครับรถทำจบๆมาขนาดนี้ราคาทุกคนต้องคิดว่าโหแพงแน่นอนไม่แพงครับแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยครับคันนี้ราคาไม่แรง คันนี้นะครับเป็นรถที่ผมมองแล้วเป็นรถซิ่งที่น่าใช้นะเป็นรถบ้านนะครับใช้งานทุกวันได้เลยไม่มีปัญหานะครับค่อนข้างประหยัด เพราะว่าเครื่องไม่ได้ทำอะไรเยอะเนาะทำแค่กำลังอัดนะครับแล้วก็แคมไล่ข้างเกียร์กระปุกโอ้โห หล่อๆแรงๆแบบนี้จัดไปครับผม 319,000 บาทมีเครดิตออกรถ10 บาทไม่มีเครดิตนะครับติดต่อผมมาได้เลยแล้วเรามาคุยกันนะครับ วันนี้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมมีรถซิ่งอีกเยอะเลยถ้าหารถซิ่งอยู่ผ่อนไม่แพงราคาไม่แรง ก็ผมมีประมาณนี้นะครับ <laughs> ลองคิดดูผมว่าไม่แพงนะ ถูกมากเลยนะครับ 319,000 บาทจัดไปอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ